สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ค่าไฟที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ นี่นะครับคำว่าค่าใช้จ่ายภาษาอังกฤษใช้คำนี้ครับ ง่ายๆครับ ค่าใช้จ่ายโอ้โหแปลไม่ใช่ครับ ต้องใช้คำนี้ครับ Expenses expenses อย่างเช่น I have a lot of expenses มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ expenses คล้ายคำว่า expensive ที่แปลว่าแพงครับ It's super expensive มันแพงมากๆครับ หรือ it's pricey ก็ได้ pricey ก็คือแพงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแพงแบบหูฉี่นะครับ ก็อาจจะบอกว่า It cost me an arm and a leg คือแพงจนต้องตัดแขนตัดขาไปจ่ายอะไรอย่างนี้ฮะ คือ It cost me an arm and a leg เป็นสำนวนนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงคำว่าใบแจ้งหนี้ก็คือ bill ฮะ ไม่ได้ออกเสียงว่าบินนะฮะ บินคือ fly บินนะฮะ อันนี้ bill มีตัว L ตอนท้ายครับ L ก็ลอลิงนะครับ bill แบบนี้ลากออกไปเหมือนจะพูดคำว่าลิงฮะ billing billing แต่ตัดอิงอออกนะฮะ เหลือ bill bill ตกลงเวลาเราจะเก็บตังค์ครับ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ check bill หรือเปล่านะครับ เปล่าครับ จริงๆแล้วเราต้องเลือกคำใดคำหนึ่งครับ คือ 1 bill please 2 check please ซึ่ง bill please มักจะใช้ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ ในขณะที่ check please มักจะใช้ที่อเมริกา หรือจะพูดแบบเต็มๆฮะ Could I get my check please ขอบิลได้ไหมครับ อะไรอย่างนี้ครับ หรือแค่ทำอย่างนี้ครับ รู้เรื่องแล้วไม่ต้องพูดฮะเข้าใจกันฮะ ภาษาสากลฮะ มาต่อกันที่บิลค่าไฟนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ มี 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ตามนี้เลย ส่วนที่ 1 เรียกว่าค่าไฟฟ้าฐานนะครับ จะมีการปรับทุก 3-5 ปี ประกอบด้วย 1. ค่าพลังงานไฟฟ้าที่คิดมาจากต้นทุนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ระบบส่งไฟฟ้า ค่าเชื้อเพลิง และค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยเรียกเก็บเงินตามหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้จริงในแต่ละเดือนนะครับ 2. ค่าบริการคิดจากต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง จัดเก็บในจำนวนเงินที่เท่ากันทุกเดือน แม้จะไม่มีการใช้ไฟฟ้าก็ตามครับ แล้วในส่วนที่2นะครับก็คือค่าไฟฟ้าผันแปร หรือที่จะเรียกว่า FT เริ่มต้นเลยนะครับ FT ย่อมาจาก float time ซึ่ง float ก็คือลอยนะครับ ดังนั้น float time ก็จะแปลว่าการลอยค่าของต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ที่การไฟฟ้าไม่สามารถควบคุมได้ครับ อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า float ที่แปลว่าลอยครับ มักจะนึกถึงสำนวนนี้นะฮะ ใช้บ่อยมากคือ whatever floats your boat แปลตรงตัวนะครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรือของคุณลอยไป whatever floats your boat แต่ในเชิงสำนวนก็แปลว่า whatever makes you happy อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข อารมณ์คล้ายๆกับอะไรครับ เอาที่คุณสบายใจนั่นแหละครับ whatever floats your boat whatever makes you happy หรือจะใช้ whatever works for you อะไรก็ได้ที่ work สำหรับคุณครับใช้ได้นะครับ หรือ whatever you think is best อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าดีที่สุดครับ whatever suits you Whatever you'd like โอ้มีเยอะแยะครับ Whatever you want, whatever you see fit แบบนี้นะครับ หรือสแลงที่ใช้ในปัจจุบันบ่อยมากคือ you do you คุณทำคุณคือคุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำที่ทำให้คุณสบายใจนั่นแหละ You do you, you do you หรือจะเป็นอารมณ์แบบเหวี่ยงๆนะครับ ก็จะเป็น suit yourself suit yourself อะไรก็ได้แล้วแต่ฮะเอาที่สบายใจอย่างนี้ครับ suit yourself หรือจะเป็น whatever อะไรก็ได้ whatever <laughs> แบบนี้ก็ได้ครับ แต่หลังจากปี 2548 ได้มีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยในการใช้คำนวณสูตรใหม่นะครับทำให้ FT นะครับ ค่า FT ที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นอันนี้ครับ Fuel Adjustment Charge at the given time ค่า FT มาจากค่าต้นทุนเชื้อเพลิง ค่าซื้อไฟฟ้า และค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐที่เปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฟ้าฐานที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งมีการปรับทุก 4 เดือน โดยมีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพเป็นผู้ดูแลนะครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่ 3 นะครับ ก็คือนี่ครับ ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มครับ เพราะไฟฟ้าถือว่าเป็นสินค้า แล้วก็เป็นบริการชนิดหนึ่งครับ ดังนั้นผู้ใช้ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าบิลค่าไฟของเรานั้นประกอบด้วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ แต่อย่าลืมนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน เราจะต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพนะครับ รู้คุณค่าของมันด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ